สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
โอ้เจเพื่อน
ยังเพื่อน
ถ้ากินมึงมีวะ
ได้เพื่อน จัดไป
โอเค
เยี่ยม
เออ
ไปปีนกันเลย
ไปเลยเฮ้า
เฮ้ยสี บักมี่ต้นนี้ป่ะเพื่อน โคตรแซ่บแซ่บแบบสุดๆ โคตรอร่อย สุดๆเลยสามโลบ ซุปบักมี่แม่งโคตรแซ่บ
ดีป่ะเพื่อน
สุดยอด
ต้นนี้ติ
แม่นแม่นต้นนี้แหละ
โอ้ จังซั่นก็จัดการเลยเพื่อน
โอเค จัดไป
เออ คือว่า
เฮ้ย ได้แล้วเว้ยเพื่อน ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ ได้บ่เพื่อน
ได้อยู่เพื่อน ได้อยู่
เอาหน่วยนั้นเด้อ หน่วยนั้นเด้อ นั่นน่ะ นั่น
เออ โอเค สิ เอาหน่วยนี้บ่เพื่อน
เออ เอาหน่วยนั้นละ
โคตรแซ่บ อ่ะ เอาไปเลยสิ
เออ เอามา
เอา โอ้ย มดหลาย โอ้ย มดกัด อ้า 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 เออ มดกัดห้ามบ่ไหวแล้ว อ้า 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 โอ้ย โอ้ย เสีย ซอยนะ โอ้ย เจ็บ โอ้ สุด โอ้ย มึงซ้ำกูอีกเพื่อน
โอ้ย เป็นหยัง
เออ ไม่ฆ่ากูเลย
เจ๊ ขาหัก
โอ้
อดมาอด ซอยมันแน่
ยังกันยังขึ้น
เจ๊ขาหักเพื่อน
ขาหักเหรอ เฮ้ย มอส หาไม้กับเชือกเร็ว
โอ้ย เจ็บ
เฮ้ย
โอ้ย
การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ขั้นที่ 1 ตรวจสอบอาการของผู้ป่วย ขั้นที่ 2 เตรียมอุปกรณ์เพื่อทำการปฐมพยาบาล โดยใช้ไม้กระดานสองแผ่น และเชือกอย่างน้อยสองเส้น ขั้นที่ 3 ทำการปฐมพยาบาล โดยใช้ไม้กระดานประกบตรงด้านข้างของขา แล้วใช้เชือกรัดบริเวณหัวเข่าและหน้าแข้ง เพื่อป้องกันการเคลื่อนของกระดูก หลังจากนั้นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและนำส่งโรงพยาบาล
ปุ๋ยตรานกปากห่าง ใช้แล้วต้นงามแข็งแรงทนทานต้านทานศัตรูพืช ต้องปุ๋ยตรานกปากห่าง เฮ้ย เจ รถเป็นไรอะ รถเสีย สตาร์ทไม่ติดเลยอะ ทำไมไม่ใช้น้ำมันไดเกียวล่ะ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย